เอาเลยครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะยินดีต้อนรับสู่เกม BLEACHเทพมรณะชีวิตนิรันดร์พบกับผม Zakkanis กันอีกเช่นเคยกันนะครับผมก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับผมขอรบกวนฝากกดไลค์คนละ1ไลค์นะครับผมและใครที่ยังไม่ได้กดติดตามรบกวนฝากกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อให้ไม่พลาดแจ้งเตือนคลิปใหม่ของผมด้วยละกันนะครับผม อันดับแรกนะครับใน part นี้นะฮะที่เราจะมาพูดถึงกันนะครับนั่นคือการรีวิวเจ้าตัวละครชุนซุยนะครับซึ่งเป็นตัวละคร UR ที่เข้ามาเป็นตัวแรกในตู้ rate เนาะบอกได้เลยว่าหลายๆคนก็อาจจะหมดไปเยอะนะครับหลายๆคนก็บอกว่าเอ้ยควรข้ามดีหรือเปล่าหรือควรทำกี่ดาวดีถึงจะเหมาะสมนะครับผมอ่ะในวันนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงเรื่องนี้นั่นเองนะครับเขาบอกไว้ก่อนเลยนะครับตัวละครชุนซุยนะครับเป็นตัวละครที่มี ค่าความสัมพันธ์กับตัวละครที่หลายๆคนตั้งตารอนะครับ นั่นคือความสัมพันธ์กับปู่ยามาโมโตะนะครับนี่เห็นไหม มันจะเป็นความสัมพันธ์ระหว่างศิษย์อาจารย์นะครับจะมีองค์ประกอบทั้งหมด3ตัวนะครับผมนั่นคืออุคิทาเกะปู่ยามาโมโตะแล้วก็ชุนซุยนะครับ แนะนำอันดับแรกครับถ้าเป็นสายฟรีนะครับหรือว่าสายเติมไม่เยอะนะครับผมเชื่อว่าโทเค็นที่ทุกคนสะสมไว้นะครับสามารถนำมาสุ่มได้นะเอาแค่2ดาวยังไงมันก็การันตีในการสุ่มเนาะสุ่มไปสัก4ครั้งนะครับพอสุ่มไปครบ4ครั้งแล้วใช่ไหมมันก็จะมีเศษกล่องที่ให้เราให้ได้รับนะครับผมนี่ จะเป็นรางวัลตรงนี้นะครับผมเมื่อเราสุ่มไป4ครั้งนะครับในกล่องพวกนี้มันจะมีเศษอย่างละ2เนาะ เนี่ย เราก็รับ2กล่องนี้ปุ๊บเราก็ได้ตัวละครกันมาแบบฟรีๆเลยนะครับบางคนแทบจะไม่ต้องเสียหยกเลยสักนิดนะฮะเสียแค่โทเค็นที่เราเก็บตรงนี้ไปนะครับก็สามารถใช้ได้นะครับสายฟรีนะครับสามารถเก็บได้ทุกคนแน่นอนนะฮะถ้าโทเค็นตัวนี้เหลือเยอะนะถามว่าอัพดาวตัวละครนี้ดีหรือเปล่านะครับตัวละครนี้มันเหมาะสำหรับการปั้นไหมในช่วงนี้นู่นนี่นั่นนะครับที่ผมเจอหลายๆคำถามถามมานะครับผมอ่ะขอบอกไว้ในที่นี้เลยนะครับผมตัวละครนี้นะครับถ้าทุกคนคิดจะเอาเจ้าชุนซุยนะครับมาลงในทีมนะครับถ้าไม่อัพดาวนะครับบอกเลยนะว่ามันจะไม่สามารถใช้ passive ของเขาได้นะครับ passive ที่4ดาวนะก็คือจะเป็น เกมสำหรับเด็กนะครับผมจะเป็นการตีทั่วไปและ skill ชำนาญนะครับของชุนซุยนะ จะทำการฟื้นฟู SP ของตนเองนะครับเนี่ยก็คือจะเวลาที่เราลง 9-10 ได้ปะเวลาแบบชุนซุยฝั่งนั้นนะมาตีธรรมดาหรือว่าตี combo ตรงเนี้ย ที่เป็น passive ตรงเนี้ยมันจะเด้งเลือดแบบเด้งแรงมากนะครับผมก็เลยทำให้หลายๆคนยังไม่ค่อยผ่านกันในด่าน 9-10 นะครับแต่ถามว่ามันตัวละครมันเป็นตัวละครที่เหมาะสำหรับทีมไหมบอกได้เลยว่ามันไม่เหมาะสำหรับการเล่นทีมนะครับผมการเล่นทีมในที่นี้ก็คือทีมที่เป็นเซตสายมังกรฟ้าหรือว่าเสือขาวนะครับเพราะว่าตัวละครของเขานะครับ passive ของเขาอ่ะจะเป็นการอิงต่อตัวละครของตัวเองนะครับก็คืออิงตัวเองซะมากกว่านะครับไม่ได้อิงแบบเพื่อนร่วมทีมเลยนะฮะก็ตัวละครนี้จะจัดแล้วก็นิยมกันเอาไว้ลงใน ศึกแย่งชิงเคมบาจินะครับผมนี่ก็ไว้ลงตรงนี้แล้วก็เอาไป สูงสุดสนามแข่งขันนะครับจะนิยมไปลงตรงนี้นะครับที่เป็นการข้ามเซิร์ฟที่เราเล่นกันอยู่นะฮะ เขาจะนิยมเอาไว้ลงตรงนี้เพราะว่ามันตีแล้วมันเด้งเลือดดีมากนะครับอาจจะเป็นตัวที่ไว้ยื้อเกมได้หรือว่าแบบเป็นตัวที่สามารถเล่นในช่วงนี้ได้นะครับในการลงตรงนี้ แต่เงื่อนไขสำคัญครับควรอัพ4ดาวนะครับ และอย่างหนึ่งครับตัวละครชุนซุยนะครับจะเริ่มมามีบทบาทกับตัวละครที่เป็นเซตของสายเต่าดำนะครับเห็นไหม โล่ของชุนซุยนะครับจะเป็นโล่สีม่วงๆนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นสายเต่าดำนะครับซึ่งจะมีบทบาทหลังๆอ่ะประมาณ 1-2 เดือนผ่านไปนะครับผมมันจะเริ่มมามีบทบาทในการที่เรามีตัวละครครบนั่นเองนะครับผม ต่อมาครับผมโซต่อสู้ของชุนซุยนะครับโซที่แนะนำนะครับ อันที่เป็นโซม่วงตรงนี้นะครับมันจะเป็นโซต่อสู้จิตใจนะครับที่มันจะมีการเพิ่มบล็อกหรือว่าเพิ่มป้องกันนั่นเองนะครับเพิ่มให้ชุนซุยเวลาเขาโดนตีอย่างน้อยก็จะแบบมีบล็อกขึ้นมานะครับเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้ตัวละครตายนะครับส่วนถ่ายทอดโซต่อสู้นะครับตรงโซนหน้าต่างนี้นะครับเมื่อเราปลดล็อกแล้วนะครับผมแนะนำให้ทุกคนผสมโซที่เป็นโซของจินตะนะฮะ นี่นะฮะ โซของจินตะนะครับผมมันจะเป็นการเพิ่ม SP ของตัวเองนะครับผมแล้วก็ มีอัตราบล็อกอยู่ที่ 12.5% ซึ่งค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะฮะ ก็สามารถเอาโซเนี้ยมาใส่กับชุนซุยได้นะครับเหมาะกับตัวละครชุนซุยมากๆเลยถ้าเป็นโซนี้นะต่อมานะครับเดี๋ยวเราจะเอาเจ้าตัวละครชุนซุยนะครับไปลงในด่านกันนะครับจะเป็นศึกแย่งชิงเคบจิของผมนั่นเองนะฮะ เดี๋ยวเราไปลงกันนะครับตอนนี้อันดับผมตกไปอยู่ที่48ละ มากดท้าทายไปเลยนะครับ โอเคเราเจอเป็นสายทักษะนะครับผม เดี๋ยวเรารีไปเรื่อยๆก่อนเอาเป็นสายโจมตี เจอสายโจมตีนะครับ พลังของเขาประมาณ 22,000 นะครับของผมชุนซุยนะครับพลัง 21,000 นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะไหวหรือเปล่านะ อันนี้ก็จะเป็นชุนซุย4ดาวแล้วนะครับผม
命をもらっておくとしようか。
นี่นะครับการตีธรรมดาของเขาจะเป็นการเด้งเลือดนั่นเองนะครับ ทุกคนสังเกตไหมครับว่าหลังจากที่ชุนซุยของเรานะครับได้ทำการใช้ ulti ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับมันจะมีการเพิ่มอัตราการสะท้อน damage นะครับยิ่งอีกฝ่ายนะครับทำการใช้ ulti ใส่กับเราได้แรงแค่ไหนนะครับจะสังเกตว่าจะมี damage ที่จะถูกสะท้อนกลับไปนะครับเช่นเคมจิของเขานะครับได้ทำการโจมตีตัวละครชุนซุยของเรานะครับ damage ที่เคมจิได้รับกลับไปนั่นคืออยู่ที่ประมาณ 23,203 กันเลยทีเดียวนะครับแต่ damage ที่เราได้รับจากเคมจิก็อยู่ที่ประมาณ 54,000 นะฮะก็ถือว่าครึ่งครึ่งนะเกือบถึงครึ่งหนึ่งนะครับที่ทำการ ตีเข้ามาหาเรานะครับผมอันนี้เรายังไม่รวมว่าในกรณีที่เรามีบล็อกขึ้นมาอีกนะถ้าเรามีบล็อก damage ที่เขาโจมตีเราก็จะถูกหารครึ่งนะครับผม นี่เรียบร้อยโดนตี โอ้โหเอาเรื่องเอาเรื่องแต่เราตีธรรมดาปุ๊บเห็นไหมเลือดเราก็จะเด้ง เราตีแบบนั้นมั่ง
命をもらっておく。
しようか。
ปึ้งปึ้ง ปึ้ง เห็นไหม มันจะโหดตรงที่ว่ามันสามารถยื้อตัวเองได้นะครับแต่ passive ของเขามันไม่ได้อิงทีมไงมันเป็นตัวของเขาเองนะฮะก็เลยแบบว่าเป็นเหมาะกับการเล่นแบบ 1-1 ซะมากกว่านะครับผมถ้าใครคิดจะ ปั้นชุนซุยนะครับเนี่ยมันเหมาะสำหรับด่านพวกนี้นะครับที่เราอยากลงแข่งขันหรือลงคัดกันนั่นเองนะครับผม โอเคครับผมอ่ะอันนี้ก็จะเป็นโดยสรุปนะครับผมตัวละครชุนซุยควรมีไหมควรมีนะครับไว้ปลดความสัมพันธ์ซึ่งมันได้รับฟรีๆทุกคนแน่นอนถ้าใครสะสมโทเค็นได้นะฮะเอาแค่2ดาวเก็บไว้ก่อนนะส่วนที่เหลือเราค่อยปั้นดาวทีหลังก็ได้ในภายหลังที่เราอยากจะเล่นตัวละครตัวนั้นนะครับแล้วก็ตอนนี้คือเก็บหยกไว้ให้ปู่ยามาโมโตะและอย่าลืมนะครับมี อุโนฮานะอีกด้วยนะครับมีหลายตัวละครมากในช่วงระหว่างช่องว่างตรงนี้นะครับผมก็บอกไว้ก่อนเลยนะครับผมสามารถเก็บเพชรทันแน่นอนนะฮะ นี่บอกเลยเห็นไหมวันนี้ก็เก็บได้ประมาณ 1,900 แล้วนะครับเดี๋ยวเราก็ค่อยเก็บวันต่อไปไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับการันตีแน่นอนทุกคนจะได้ดูพี่เกลือใน stream อีกนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะฮะถ้าใครชอบฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อให้พลาดคลิปใหม่ของผมด้วยนะกันแล้วเจอกันใน part ต่อไปนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ